ลูกค้า กรอบ กรุบกรอบวันนี้ทอดมันชิ้นเป้งๆแล้วค่ะมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ พาพี่น้อง ทุกท่านนะคะ มาเบิง ทอดมันนะคะ เป็นมันแครอทนะคะ นี่ชุบแป้งทอดแบบกรุบกรอบกันเลยนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะ ของขบเคี้ยวนะคะ นี่ มันทอดนะคะ มื้อนี้มีมันทอดมีกล้วยทอดนะคะเด้อ อร่อยอร่อย นี่ สำหรับคนที่มักนะคะ มักคือกันนะคะเนาะนี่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  กรุบกรอบไม่ต้องห่วงนะคะ นี่ เออ ว้าว อู้ จนมาฮอดมาเอิ้นมาฝัน เป็นจริงดัง ใจ อ้ายได้เรียนต่อ